สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น UG Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือ 1 เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต UG Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลย ตัว MVIP จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด UG Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง Line แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ใน Ghost Soul M เปิดเซิร์ฟวันแรกนะฮะคือ closed beta วันแรกนั่นแหละนะฮะตอนนี้ก็จะลอง closed beta ไปก่อนเขาน่าจะให้ถึงวันที่ 30อ่ะ7วัน วันนี้อาทิตย์หนึ่งอะนะเล่นไป แล้วก็เดี๋ยวรอเปิดเซิร์ฟจริงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าระบบของตอน closed beta นี่เป็นยังไง ผมเลือกเป็นเล่นธรรมะแล้วกัน อันนี้แล้วแต่คนจะเล่นเลยนะธรรมะธรรมมีทั้งหมดให้เราเล่นอยู่ 5 อาชีพนะผมนักรบนักฆ่านักพจน์นักสู้นักล่านะ <laughs> มีแต่นักนะฮะ เราจะเล่นอะไรดีตอนเนี้ย <coughs> เอาจริงๆเนี่ยผมชอบเล่นนินจา ผมชอบเล่นนักฆ่า สายปอกแขน เอ้ยไม่ใช่ สายกรงเล็บนะฮะผมชอบมากเลยตอนสมัยที่มันเป็นยุคในคอมนะ สมัยก่อนอะยุคก่อนอะที่มันอยู่ในคอมผมชอบเล่นนินจานักฆ่าสายกรงเล็บ แต่ว่า ในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยถ้าจะเล่นอะเอาจริงถ้าจะเล่นอะเน้นฟาร์มอะ ก็ถ้าเป็นนินจาปอกแขนเว้ย แล้วก็ถ้านักรบอะ นักรบอยากจะเล่นนักรบอะเล่นสายอะไรก็ได้ชิลแต่ผมจะแนะนำเป็นดาบมากกว่าแต่ถ้าเป็นคาตานะเนี่ยหรือกระบี่เนี่ยมันจะค่อนข้าง ฟาร์มเขาเรียกอะไรฟาร์มมันลำบากนิดนึงอ่ะ คือมันไม่ได้ลำบากที่ว่ามันอ่อนหรือว่ามันตีไม่แรงนะคือมันตีแรงแหละทั้งดาบทั้งคาตานะมันตีแรงมันป้องกันเยอะสายนักรบเนี่ยเล่นง่ายแต่ว่า ไอสายคาตานะจะมี skill หนึ่งที่มันจะสไลด์ไปละด้านหน้า แล้วมันจะลื่นตกผา ประจำเลย คือตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟเกาหลีลองเล่นเซิร์ฟเกาหลีผมเล่นคาตานะแล้ว พอเล่นเป็น พอเล่นคาตานะพอเอาไปปล่อย bot ไว้อะมันจะใช้ skill แล้วมันจะลื่นตกหน้าผาลงไป แล้วมันจะเสียเวลามาก ผมแนะนำให้เป็นดาบแล้วกัน นะครับผม ส่วนนักพรตเนี่ยก็ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพัดหรือคาถาแต่ผมว่า ผมชอบคาถามากกว่านะฮะ เพราะว่า skill มัน skill มันกว้างกว่านะในส่วนตัวผมนะถ้าจะเน้นฟาร์มนะผมว่าคาถา skill work กว่าในการฟาร์มนะฮะส่วนนักสู้เนี่ย นักสู้ตอนที่ผมไปเล่นนะผมเล่นเป็น กงจักรจริงๆจะกงจักรหรือขวานก็ได้เหมือนกันหมดเก่งเหมือนกันหมดแล้วก็นักล่านี่ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นปืนหรือธนูก็ได้เก่งเหมือนกันหมดแต่ส่วนใหญ่เห็นเขาเล่นเป็นปืนนะ ส่วนใหญ่เห็นเขาเล่นเป็นปืนแล้วก็นักสู้ในส่วนใหญ่ก็เห็นเขาเล่นเป็นกงจักรอะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วมันอันไหนก็ได้ไม่ค่อยได้ต่างกันมากอาชีพหลังๆเนี่ยเหมือน จะไม่ได้ต่างสักเท่าไหร่นะฮะก็คือฟาร์มง่ายเลยแหละเล่นอะไรก็ได้ส่วนอาชีพพวกนี้เนี่ยนักฆ่าเนี่ยแนะนำว่าถ้าไม่ค่อยมีงบทำของให้เล่นเป็นดาวกระจายแต่ถ้ามีงบก็เล่นเป็นกรงเล็บได้มันต้องทำของถึกหน่อยเพราะในช่วงแรกมันไม่มี buff เพิ่มป้องกันเพิ่มอะไรเลยมันค่อนข้างที่จะฟาร์มยากในช่วงแรกสำหรับสายฟรีที่ไม่ได้ทำของเยอะแยะอะไรมากมายส่วนนักพรตกับนักรบเนี่ยแน่นอนยังไงก็ มันมี buff ป้องกันแล้วก็มันตีไกล นักพรตเนี่ยตีไกลแล้วก็มี buff ป้องกันด้วยถึงมันจะบางกว่า นักรบก็จริงแต่มันตีไกลได้มันก็ไม่ค่อยจะเสียเลือดสักเท่าไหร่ส่วนนักรบนี่โคตรถึกผมบอกเลยว่าโคตรถึกถึกสุดแล้วตั้งแต่ที่เคยเล่นมา5ตัวเนี่ยโอเควันนี้เราเอาเป็นนักอะไรเดีย ผมเล่นเป็นนักพรตก่อนเลยแล้วกันในคลิปนี้เพราะว่ายังไงผมก็จะเล่นครบทุกตัวอยู่แล้วนะฮะเล่นเป็นนักพรตนะฮะผมจะเล่นเป็นไม้เท้านะครับผมป้อนชื่อนะฮะ เอาชื่อช่องเราเลยนะฮะ ชื่อไม่เกิน8ตัวอีก อ่ะตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมเกมยุคใหม่สมัยนี้มันไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายก็แค่ เดิน quest ไปเรื่อยๆครับผม จริงๆเนี่ยผมไปเห็นในกลุ่มเขาบอกว่าไม่ต้องเดิน quest ก็ได้นะแต่ผมว่าควรจะเดิน quest นะเพราะรางวัลใน quest มันเยอะมาก รางวัลใน quest นี่โคตรเยอะเลย เงินเดิน quest ที่ได้เงินเป็นแสนๆน่ะคือผมว่าเน้นเก็บ quest ในส่วนที่ผมไปลองเล่นที่เซิร์ฟเกาหลีผมจะเน้นให้มันเก็บ quest เป็นหลักนะครับผมแต่ว่าผมก็เห็น คนอื่นบอกว่าเวลไปก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ quest แบบนี้ก็ได้คือจริงๆเอาไปตี monster อย่างเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่ quest ที่หลังแบบนี้ก็ได้เหมือนกันในส่วนของการอัพแต้มเลยนะตอนนี้เนี่ยไอเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันไม่ได้อัพแต้มยากเหมือนเวอร์ชัน PC แล้วถ้าเวอร์ชัน PC อาจจะ manage แต้มดีๆนิดนึงนะฮะถึงจะเล่นได้แต่ว่าไอเวอร์ชันมือถือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราลง DEX ไปหมดเลยก็ได้ครับผมลง DEX ไปล้วนเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมเล่นนักพรตนะมันใช้ mana เยอะผมก็จะลง DEX 3แล้วก็ INT ไว้1แล้วกันนะฮะ จริงๆ status เนี่ยก็มีผลอยู่นะมีผลอยู่แต่ว่าเห็นเขาคุยกันในกลุ่มว่าไม่ค่อยมีผลมากแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวอื่นไม่ใช่นักพรตก็จะลง DEX ไปหมดเลยนะครับผมหรือว่า ลง DEX 1แล้วก็ Con 1อะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลยอ่ะตอนนี้ก็ผมเล่นมาเนี่ยทั้งหมด 5 ตัวเลยผมกะว่าจะเล่นทุกอาชีพให้เพื่อนๆดูแหละเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนึงตอนนี้ 2 ตัวหลักที่ผมเล่นในตอนแรกเนี่ยเลเวล40 แล้วกำลังลงดันเพื่อจะเอาของมาอัพคลาสอยู่เดี๋ยวพอลงดันเสร็จอะ ได้ของมาอัพคลาสแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่ามันจะต้องเล่นยังไงมายังไงในช่วงแรกนะอันนี้คือเป็น step ของผมเองนะที่ผมลองเล่นมาจากเซิร์ฟเกาหลี แต่ละตัวที่ผมเล่นจากเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยผมจะใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณ 7 วันเพื่อที่จะถึงเวล 50 แล้วก็เลิกนะแต่ในช่วงผมไม่รู้นะว่าใครมี step ที่เร็วกว่านี้ไหมแต่ผมคิดว่า step ที่ผมทำเนี่ย วันเดียวเนี่ยเลเวล 43 ตอน closed beta นะจากมันก็มีแจกของแจกอะไรแหละมันเลยทำให้เราเล่นเร็วขนาดนี้แต่ผมรู้สึกว่า เซิร์ฟไทยเนี่ยค่อนข้างเล่นยากกว่าเซิร์ฟเกาหลีนิดหน่อยนะเรื่องการ drop ของหรืออะไรเงี้ยเซิร์ฟเกาหลี drop ของง่ายกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวขอ ทำอัพคลาส2ตัวข้างบนนี้ก่อน2ตัวข้างบนนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเราควรจะเวลยังไงในช่วงแรกนะฮะแล้วก็ทำแบบไหนดีกว่าทำแบบไหนไม่ดีอะไรเงี้ยนะอ่ะโอเคอ่ะเอาละตอนนี้ผมลง dungeon นะฮะถึง stage ที่20เนี่ยมัน เมื่อเราถึงเลเวล40แล้วเนี่ยเราก็มาลง dungeon จนมันผ่าน stage ที่20มันจะได้อุปกรณ์ในการอัพคลาสมันจะได้ชิ้นส่วนในการอัพคลาสขึ้นมานี่มันจะได้ตัวนี้ชั้น20มันจะได้ตัวนี้มาเราเอาตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาเปลี่ยนคลาสได้ตรงนี้ใช้เท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนใช้500,000เลยเหรอโอ้ต้องเก็บตังค์ไว้ด้วยนะใช้500,000ในการอัพคลาสกดอัพคลาสไปครับผมนี่แหละหลังจาก40ขึ้นไปเนี่ยที่อัพคลาสเสร็จแล้วผมบอกเลยว่าสบาย ฟึบ เปลี่ยนเลื่อนคลาสสำเร็จตัวนี้ผมเล่นเป็นนักพรตนะนักพรตอะไรวะ นักพรตไม้เท้านักพรตไม้เท้าเห็นป่ะคลาส2ผมเก็บ status ไว้ผมเก็บแต้มไว้อัพ skill ด้วยนะคาถา ก็วิธีการอัพก็ง่ายๆอัพไว้หมดเลยอันละหนึ่งอันละหนึ่งแค่นั้นเลย ไม่ได้มีอะไรยากครับโอ้โหแต่ว่า skill เราเต็มอ่ะ อ๋อเราเอามาใส่หน้า2ได้นะ skill เต็มเรามาใส่หน้า2ได้แต่เวลาตอน bot เดี๋ยวมันใช้ให้เอง ไม่ต้องห่วง ตอน bot เดี๋ยวมันใช้ให้เอง อัพไว้อย่างละหนึ่งก่อนครับผมแล้วก็ ทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมจะเน้นอัพไปที่อะไรที่มันทำให้เพิ่มป้องกันอ่ะผมจะเน้นอัพไปอันนั้นก่อน เพราะว่าเกมนี้ค่าป้องกันค่อนข้างที่จะสำคัญนะ ไล่ยันที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการฟื้นฟู อันนี้เป็น buff เหรอ อันนี้ขว้างยันมันสร้างการโจมตีอ๋ออันนี้เป็น skill โจมตีเราก็อัพไว้ก็ได้อ่ะอัพไว้ก็ได้ skill โจมตีอัพไว้หนึ่งถ้าเป็น skill โจมตีอ่ะผมจะอัพไว้หนึ่งแต่ถ้าเป็นอะไรที่มันเป็น buff ในการเพิ่มพลังป้องกันอ่ะผมจะอัพเยอะๆเลย ใช่ มีโอกาส 12% ที่ติดสถานะ stun อ๋ออันนี้ก็เป็นโจมตี แต่ว่าส่วนใหญ่ไอ้พวกเนี้ยจะเน้นไปใน PVP มากกว่าอัพไว้ก่อนไม่เป็นไรครับอัพไว้ก็ได้อย่างละหนึ่งพอ ส่วนอันนี้กับอันนี้เพิ่มเลือดป่ะเพิ่มเลือดกับ mana อ่ะอัพไว้ก่อนหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ เพิ่ม Attack 1% ฟื้นฟูเพิ่ม Attack ไปก่อน อ่ะอัพแม่งหมด สรุปเลยคืออัพหมดอย่างละหนึ่ง โอเค พัดก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เล่นพัด เราก็เล่นคาถาไป เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งเป็นนินจานะ นินจาปอกแขนอ่ะมานินจาปอกแขนก็ลง dungeon ไปถึง stage 20 ผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็มากดรับของ ต้องมากดรับของก่อนนะ เพราะของมันจะเข้ามาในจดหมายเวลาเราลง stage เสร็จอะ ลง dungeon เสร็จอะ เงินถึง500,000ไหมถึงโหเหลือเพียบ คาร์ด นี่ฮะ นี่ ของครบกดอัพไป ปั๊บ นี่อย่างเท่อะ เปลี่ยนคาร์ดสำเร็จ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ตัวนี้ผมไม่ได้เก็บแต้มโอ้ยเยอะด้วยดิ แต้มเหลือเยอะด้วยดิถึงว่าไม่ได้เก็บไปเยอะ โหแต้มเยอะเลยอะ เราเล่นเป็นอาวุธลับนะฮะ อาวุธลับก็ เหมือนเดิมอย่างละหนึ่ง <laughs> อย่างละหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ อย่างละหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ นี่แหละหลังจากนี้ที่เรามี skill เยอะๆอ่ะมันจะแบบ โคตรดีอ่ะบอกเลย บอกว่าโคตรเล่นโคตรง่ายอ่ะหลังจากที่เรามี skill เยอะๆแล้วอ่ะผมขออ่านก่อน skill แต่ละอันเนี่ย เพิ่ม Attack 1%เหมือนกันกับอันนั้นเลยอ่ะเหมือนกันกับนักพรตเลยอ่ะ แล้วก็สร้างเงาอ๋ออันนี้ดี อันนี้ดี ผมแนะนำอันนี้ดี อันนี้เน้นเลย เน้นได้เน้น เน้นได้เน้น เดี๋ยวนะ ห่อหุ้มร่างกายที่จิตสะท้อน damage 3%อ่ะ อัพไปก่อน ประสิทธิภาพแห่งการอันนี้เพิ่ม Attack นะอัพไว้อย่างละหนึ่งทั้งหมดก่อน แล้วก็ผมจะมาเน้นตัวนี้ เพราะว่าผมเคยเล่นตอนเซิร์ฟเกาหลีอะ skill นี้ดีมาก มันเป็น buff buff เอาไว้ด้านบน กรงเล็บก็ไม่ได้ใช้ โอเคลองไปตีไหมลองไปตีดูไหม เดี๋ยวนะ ส่ง quest ก่อน อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ใครที่เล่น Ghost อ่ะ เข้ามาเล่นแล้วอยากจะเวลเร็วเวลไวผมแนะนำให้ไล่ quest นะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าอะไรถึงไล่ คุณดูรางวัล quest 1.4 ล้าน M แล้วก็เงินอีก 40,000 คือการที่ไล่ quest อ่ะมันจะทำให้เราอ่ะได้เงินเยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู เพราะว่าผมมีตัวที่ไม่ได้ทำ quest เลย เก็บเวลอย่างเดียว กับตัวที่ทำ quest คือตัวไอ้พวกนี้แหละ เดี๋ยวผมจะทำเปรียบเทียบให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้เอาเป็นคลิป day 1 ในการเข้ามาเล่นทดสอบวันแรกของเกมเปิดแล้วกัน ตอนนี้ก็เลเวล 40 แล้ว 2 ตัว เหลืออีก 3 ตัวก็จะทำตามกันมา เดี๋ยวพอให้มัน 40 ขึ้นไปหมดทุกตัวก่อน เดี๋ยวค่อย มาทำให้ดูว่ามันจะต้องเก็บเวลยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง วิธีการเก็บเวลในแต่ละแบบ แล้วก็สายฟรีเนี่ยควรจะเล่นไปในทิศทางไหน อัพ skill ยังไงแต่ละตัวเนี่ย ผมเล่นไว้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งหลังจากคลิปนี้แล้วกัน คลิปนี้ก็เป็น day one ให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ว่าผมเล่นแบบไล่ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเสียเวลาหน่อย ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นนะ ก็แนะนำให้ปล่อยทิ้งไว้ปล่อย bot ไว้ก็ได้ให้มันตี monster ไปเรื่อยๆได้เลเวลก็จะอัพได้เหมือนกันเหมือนโยกังเลยเน้นการปล่อย bot ตี monster แต่ถ้ามีเวลาหน่อยให้ไล่ quest เลเวลจะไว เลเวลจะไวคือคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยคุณไล่ quest ของก็อย่าเพิ่งทำของเราไปเน้นตอน50ครับผมตอน30เนี่ย มันก็จะทำแบบทำแค่นิดๆหน่อยๆเห็นไหมของผมยังไม่ต้อง perfect อะไรมากผมจะไปเน้นตอน50เนี่ยของแต่ดีหน่อยเขามีแฟชั่นมาให้เนี่ยของก็จะประมาณนี้เห็นไหมของสีฟ้าบวก3บวก3ใส่วิญญาณให้เต็มแล้วก็เนี่ยพวกนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยพวกนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนบางอย่างแค่นั้นเอง ไม่ต้องเน้นอะไรมาก status ก็ อันนี้เป็นแนวทางของผมเองนะส่วนตัวนะ ทุกตัวเลยยกเว้นนักพรตผมจะอัพแบบนี้ Dex 3แล้วก็ Con 1เพราะว่าอะไรที่ผมถึงอัพแบบนี้เพราะว่าถ้าอัพ Dex อ่ะอัพ Dex มันจะเพิ่มค่าโจมตีโดยตรงเลยเนี่ยอัพ Dex เห็นไหมเพิ่มค่าโจมตีโดยตรง1เลเวลเราจะได้4ค่าสถานะมาให้อัพผมจะอัพ Dex 3 Con 1พออัพ Con เนี่ยเราจะได้เลือดกับพลังป้องกันเพิ่มเข้ามานะฮะนี่ปกติแล้วเนี่ยพวกชุด พวกแหวนตุ้มหูอะไรพวกนี้มันจะเพิ่มเลือดให้เราเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็เลยติดไว้แค่1นะฮะให้มันมีปลิ่มๆบ้างแล้วก็ให้มันมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นมาบ้างจริงๆเนี่ยบางคนอาจจะอัพ Dex ล้วนเลยก็ได้นี่แล้วแต่เทคนิคของใครแต่ละคนนะแต่ผมอัพแบบนี้ผมว่าแบบนี้ มันสายฟาร์มสายฟรีสบายกว่าคือถ้าคุณมีเงินในการทำของอัดๆเลยอ่ะคุณมีเงินทำของหนักๆอยู่แล้วอ่ะ คุณก็อัด Dex ไปเน้นๆเลยก็ได้เพื่อที่จะเอาพลังโจมตีล้วนๆนะฮะคุณก็ไปทำของให้มันถึกๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราเล่นเล่นเป็นสายแบบว่า สายแบบ ทุนน้อยอ่ะ นี่ผมอัพแบบนี้ปุ๊บ อ่ะมันก็ต้องค่อนข้างที่สมดุลหน่อยเราไม่ต้องทำของหนักอะไรมากเพราะว่าเราไปลงพลังป้องกันกับเลือดให้มันเพิ่มแล้ว แต่ถ้าเราเน้น Dex ล้วนเนี่ยมันก็จะไม่มีพลังป้องกันกับเลือดที่จะเพิ่มในระหว่างทางที่เราเล่นใช่ไหมเราก็ต้องไปลงเน้นของ ถ้าใครเล่นนินจา สายปลอกแขนเนี่ย ก็จะสบายหน่อยแต่ถ้าเป็นนินจาสายกรงเล็บเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นลำบากมากต้องเน้นของอ่ะถึงคุณจะอัพ Con เพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันเหมือนผมก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องไปทำของที่เพิ่มป้องกันขึ้นอีกเพราะว่านินจาสายกรงเล็บมันบางมากไม่ต้องสายกรงเล็บหรอกสายปลอกแขนก็บางแต่เพียงแต่ว่าสายปลอกแขนมันตีไกลไงสายกรงเล็บมันเข้าไปตีระยะประชิดเดี๋ยวไปดูนักพรตกันอ่ะตัวนี้เป็นนักพรตนะครับผมอ่ะผมก็เน้นเก็บ quest เหมือนกัน2ตัวนี้ผมจะเน้นเก็บ quest แต่ว่าไออีก3ตัวข้างหลังอ่ะผม เน้นเป็นการตี monster อย่างเดียวเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังว่ามันเป็นยังไงเห็นไหมว่า2ตัวนี้เก็บ quest เงินค่อนข้างที่จะเยอะมากนะเงินนี่ขนาดใช้ไปด้วยนะก็ยังมีเงินเหลือเยอะมาก นะฮะ นี่เราเห็นไหม quest หนึ่งอ่ะได้800,000 EXP แล้วก็เงินอ่ะเป็นหมื่นเลยคือลองนึกดูว่าถ้าเรา quest มันเยอะมากลองนึกดูว่าถ้าเราทำ quest มาเรื่อยๆระหว่างทางที่เล่นอ่ะมันจะได้ทรัพยากรเยอะมากนอกจากเงินกับ EXP มันจะได้สมพวกยา buff เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมียา buff อะไรบ้างที่ได้มา ยา buff บางอันเนี่ยก็จะได้จาก quest อย่างเช่นเนี่ยยา buff พวกนี้เนี่ยได้จาก quest ได้จาก quest เนี่ยได้จาก quest ยิ่งเราขยันทำ quest เราได้ buff เยอะสามารถทำให้เราเวลสบาย เวลามี buff เห็นไหมว่า buff มันมีเยอะมากเนี่ยแต่ผมก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วแต่สถานการณ์นะ อันนี้ก็manage กันเอาเองนะครับผม ภารกิจอะไรพวกนี้ก็เราปล่อยเวลไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจใช้เงินใช้ทองอะไรเงี้ยมันก็จะได้ของมันเองอะ่ะไม่ต้องไปเน้นมากนะภารกิจ ประจำวันอะไรพวกนี้เราเน้นภารกิจที่มันมีให้ตรงนี้สีเขียวก็จะเป็นภารกิจรอง ส่วนสีส้มๆจะเป็นภารกิจหลักนะฮะภารกิจหลักจะตามเลเวลภารกิจรองก็ตามเลเวลเหมือนกัน แต่ภารกิจรองจะเยอะกว่า ผมเน้น ว่าให้ทำภารกิจให้ครบทุกภารกิจเลยคือไล่ไปเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็วิธีการอัพปราณของ นักพรตนะฮะผมจะแตกต่างจากอาชีพอื่นนิดนึงนะฮะคือ ถ้าเป็นผมเล่นอ่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน ผมจะอัพ status Dex กับ Con หมดเลย แต่ถ้าเป็นนักพรตผมจะอัพ Dex 3แล้วก็ Int 1เพราะว่าอะไร เพราะว่านักพรตเนี่ย มันจะ ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับผมใช้ mana ค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเราไปลง Int ให้นักพรตด้วยเนี่ยมันจะได้ MATK เพิ่มขึ้นมาด้วย นะฮะมันจะไม่ได้เลือด กับพลังป้องกันเพิ่ม นะมันจะไม่ได้เลือดกับพลังป้องกันเพิ่ม แต่ว่า นักพรตน่ะมันไม่ว่าจะเป็นพัดหรือไม้เท้าน่ะมันจะตีไกล มันจะไม่ต้องแท้งอะไรขนาดนั้น ถ้าเป็นสายตีไกลที่ไม่ต้องแท้งอะไรขนาดนั้นน่ะ มันไม่ต้องเน้นก็ได้ แล้วมันมี skill ที่เอา mana มาเป็นพลังป้องกัน ผมก็เลยเน้นที่จะอัพแบบนี้ อัพ Dex เพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีโดยตรงให้มันนะฮะ แล้วก็อัพ Int เพื่อที่จะเพิ่ม mana กับพลังโจมตี magic attack ให้มัน ผมจะอัพแบบนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 เห็นไหม mana 3,500แล้ว โอเค แบบนี้ปุ๊บเข้าไป นี่เห็นไหมนักพรตมันจะมี skill นี้ นี่นั่นนั่นนั่น skill ไหนวะ <laughs> skill ไหนวะ นี่มันจะมี skill นี้ มีโอกาสเนี่ย 100%ที่จะสร้าง damage ตนเองด้วยค่า MP 70%คือมันจะหัก mana เราไปอ่ะ 70%เลย แล้วมันจะสร้างเกราะโล่ขึ้นมาให้เรา คือมันถ้าเราอัพจนเต็มอ่ะ โอกาสคือ 100%คือทุกดอกอ่ะจะต้องใช้ mana ในการป้องกันตัวเองอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลองเอาไปตีให้ดูไหมอันนี้สาธิตให้ดูคร่าวๆนะ มาตียักษ์ลองดู ดูนะ มันจะไม่ค่อยใช้เลือดเลย จะเห็นได้ว่า เลือดเหลือเยอะมาก แต่ว่า mana เนี่ยเหลือน้อย เห็นไหม mana เหลือ700เลือดเหลือ1,000นี่คอยดูนะ เดี๋ยวเวลามันมี monster มารุมอ่ะ mana มันจะลดแบบปุ๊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 บลงเลยอ่ะ ลดแบบลดเยอะเลยอ่ะ ไหนว่าตัวผม อ๋อ นี่อยู่นี่ป่ะ นี่ เห็นไหมเลือดจะไม่ค่อยลดส่วน mana จะลดลงเยอะมากถ้าเทียบกับตัวอื่นเพราะว่ามันเอา mana มาเป็นพลังป้องกันให้มันเอง ผมก็เลยเน้นเป็นการอัพแบบนี้แล้วก็ตั้งแต่เล่นมายังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตายนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อัพ con เพื่อเพิ่มเลือดให้มันแต่ว่าเลือดมันก็ต่างกับตัวนินจาแค่พันกว่าๆนะครับผมนี่ของที่ทำก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูของที่ทำก็ประมาณนี้ฮะ นี่เห็นไหม ของที่ทำเนี่ยก็เป็น แค่นี้เองเนี่ย แค่นี้เองแค่สีม่วงกระทาเนี่ยก็ทำได้แค่สีฟ้าก็ใช้สีฟ้าไปส่วนประดับเนี่ยก็แล้วแต่หาได้เนี่ยยังไม่เปลี่ยนเลยยังเป็นของเลเวล10อยู่เลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลัง ก็ประมาณนี้สำหรับคลิป Day 1 การ closed beta นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา อธิบายวิธีการเก็บเลเวลนะฮะวิธีการเล่น ต่างๆสำหรับสายฟรีให้ดูนะว่ามันจะมีแนวทางไปยังไงเราถึงจะเล่นได้นะตอนนี้ก็คนเป็น closed beta อยู่ก็เข้ามาเล่นกันก่อนมากิจกรรมเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล40ก็จะได้ของตอน closed beta ตอน open beta นะ ก็อย่าลืมมา เล่นกันตอนที่เกมเขาเปิด Open Beta อยู่ closed Beta ผมพูดว่าโอเควันนี้ไปละเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ประมาณนี้บ๊ายบาย